คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนำเสนอเป็นประจำต่อเนื่อง The Last Station นะฮะปลายทางคนโกงนะครับก็แน่นอนเมื่อวานเราก็นำเสนอเรื่องของเครือข่ายตู้ห่าวแล้ว
ค่ะ
นะฮะมีการกระทำผิดกฎหมายในหลากหลายรูปแบบจนขบวนการเนี่ยเติบโตเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับมีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำทุจริตในหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้องค์กรนี้สยายปีกเติบโตร่ำรวยมั่งคั่งแต่ไม่มั่นคงนะเพราะเจ้าหน้าที่แม้จะสบายวันนี้แต่แน่นอนไปจบที่คุกนะฮะดังนั้นติดตามได้เลยใน
ใช่
The Last Station ครับ
ปฏิบัติการจับกุมนายชัยณัฐ กรชัยนันท์หรือตู้ห่าว นักธุรกิจชาวจีนเจ้าของผับจินหลิง และนายนิติพัฒน์โชคชัยสถาพรหรือกูเอี่ยว ที่นำไปสู่การขยายผลกลุ่มผู้ร่วมขบวนการ ที่มีเครือข่ายโยงใยเกี่ยวพันกับการประกอบธุรกิจผิดกฎหมาย และมีพฤติกรรมการฟอกเงินผ่านธุรกิจสถานบันเทิง ธุรกิจท่องเที่ยว และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และนี่เป็นแผนภูมิอาชญากรรมที่แสดงให้เห็นถึงเครือข่ายของตู้ห่าวและกลุ่มทุนจีนสีเทาขนาดใหญ่ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับกลุ่มทุนไทย กลุ่มข้าราชการ ทั้งตำรวจ อัยการ และนักธุรกิจที่เข้ามาเป็นนอมินี แผนภูมิฉบับนี้แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รัฐที่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือกลุ่มของนายตู้ห่าวเพื่อให้เข้ามาพำนักในประเทศไทยในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งยังมีส่วนเกี่ยวข้องในการปลอมแปลงเอกสารราชการ ให้คนเหล่านี้สวมบัตรประชาชน สวมสิทธิ์เป็นคนไทยอีกด้วย การกระทำของคนกลุ่มนี้เป็นการกระทำที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่ามีการกระทำความผิดที่ชัดเจน ทั้งการต่อวีซ่าโดยใช้มูลนิธิ การออกวีซ่าในรูปแบบของการใช้โรงเรียนต่างๆ แม้แต่การปลอมแปลงลายเซ็นของรองผู้ว่าราชการจังหวัด การแอบลักลอบใช้บ้านหรือเล้าไก่ตั้งเป็นมูลนิธิ รวมทั้งยังพบว่ามีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบางคนไปเป็นเจ้าของมูลนิธิเองและใช้เอเย่นในการทำหลักฐานเท็จทั้งหมด ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่เส้นทางการสอบสวน การไต่สวน การกล่าวหา และการพิจารณาคดี ที่ท้ายที่สุดคนผิดจะไม่ได้ลอยนวลใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขจากทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำทุจริต เพราะส่วนใหญ่จะจบลงด้วยการถูกไล่ออกจากราชการ ติดคุก ถูกยึดทรัพย์เป็นของแผ่นดินเสมอ สนับสนุนโดยกองทุนปปช.